SpringNews นะฮะจับมือกับอัศวินดำเตรียมถ่ายทอดสดมวยไทยศึกอัศวินดำสปริงนิวส์นะฮะเริ่มวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สอง ชั่วโมงเต็มเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา
วันนี้คุณสุทธิชัยบุญนาคประธานกรรมการบริหารสถานีโทรทัศน์ SpringNews ทีวีดิจิทัลช่อง สิบเก้า ได้ร่วมกับพลตำรวจตรีดรเสวก ปิ่นสินชัย เจ้าของศึกอัศวินดำค่ะแถลงข่าวเปิดตัวมวยไทยศึกอัศวินดำสปริงนิวส์นะคะสำหรับศึกอัศวินดำสปริงนิวส์จะเริ่มถ่ายทอดสดครั้งแรกทางสปริงนิวส์ของเราในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยบิ๊กซีลาดพร้าว มีทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันนะคะ คู่เอกจะเป็นการพบกันระหว่างเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้ากับยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่วนคู่มวยประกอบรายการอีก สาม คู่ประกอบด้วยเพชรนิยม เอฟ เอ Group พบกับเจริญพรพบธีรธรรม ยอดอีทีปตททองทวีพบกับแหลมคมหมู่บ้านศิริลักษณ์ไคโตะวอวันชัยคนนี้เป็นนักชกญี่ปุ่นนะคะจะพบกับเพชรยโสดาบรันสารคามค่ะโดยคุณสุทธิชัยบุญนาคเปิดเผยว่าการนำศึกอัศวินดำมาถ่ายทอดสดในครั้งนี้ถือเป็นการต่อยอดความตั้งใจของสถานีที่ต้องการคัดสรรรายการดีๆให้กับผู้ชมรวมถึงได้ร่วมอนุรักษ์มรดกของชาติด้วย
ครับเป็นจังหวะพอเหมาะพอเจาะนะครับทั้งศึกอัศวินดำทั้งสถานีโทรทัศน์สปริงนิวนะครับที่เราได้มาจับมือกันทำรายการมวยถ่ายทอดนะครับในสถานีโทรทัศน์สปริงนิวเนี่ย ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาศึกอัศวินดำเนี่ยก็เป็นรายการมวยที่ได้รับความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ประกบคู่มวยที่น่าดูน่าชมนะครับ ประกอบกับ มาถ่ายทอดที่สถานีโทรทัศน์สปริงนิวซึ่ง เราร่วมกันจัดนะครับเราก็ทางสถานีโทรทัศน์ก็จะปรับ รูปแบบการนำเสนอให้น่าสนใจให้เร้าอารมณ์และความชัดเจนและ ถ่ายทอดถึงความรู้สึกของแม่ไม้มวยไทยให้ชัดเจนขึ้นนะครับก็หวังว่ารายการศึกอัศวินดำทางสถานีโทรทัศน์สปริงนิวจะได้รับความนิยมจาก ประชาชนผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศอย่างมากและประสบความสำเร็จแน่ใจครับมั่นใจ เราจะออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาซึ่งไม่ทับกับรายการมวยของทีวีช่องไหนนะครับทุกวันอาทิตย์จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เดือนนี้ นะครับเป็นต้นไปขอเชิญติดตามชม
ขณะที่พลตำรวจตรีดรเสวกยืนยันว่าการย้ายมาอยู่กับสปริงนิวส์ของศึกอัศวินดำจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกบคู่มวยที่การันตีฝีมือรวมถึงการชกที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นเพื่อเอาใจแฟนศึกอัศวินดำ
มันเป็นโอกาส ดีสำหรับคนในวงการมวยนะเหตุผลที่ผมตัดสินใจย้ายจากช่องเก้ามา ที่สปริงนิวเนี่ยสาเหตุเพราะว่าหนึ่ง ผมสามารถ กำหนดหรือเลือกเวลาที่จะมาถ่ายทอดได้ คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงเวลา สิบสามนาฬิกา ทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นเวลาที่ ผมมองว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดเพราะเป็นวัน เป็นรายการแรกของวันอาทิตย์นั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองผมได้เวลาสองชั่วโมงเต็ม และสามารถ ในอนาคตสามารถเพิ่มเวลาได้อีกเนื่องจากผมได้ร่วมทุนกับ จับมือร่วมทุนกับทางบริษัทสปริงนิวเลย คือพูดว่าร่วมกันจัด ได้เสียด้วยกันอ่าแล้วก็ทางสปริงนิวโดยทางผู้บริหารยืนยันเลยว่าจะสนับสนุน support เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่ แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่อง อ่าเวลาถ่ายทอดก็จะเลื่อนให้ผม เราถึง ตัดสินใจที่มาจัดที่สปริงนิวและการมาจัดที่สปริงนิวเนี่ย เราใช้ศึกว่าศึกอัศวินดำสปริงนิวคือเป็นการร่วมทุนกัน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมมั่นใจ แล้วก็ ในความซื่อสัตย์สุจริต คนในวงการรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยไม่ชอบเรื่องมวยล้ม หรือการโกงผมยืนยันเลยครับตราบใดที่ ผมบริหารอยู่เนี่ยจะไม่มีการโกงในรายการ ศึกอัศวินดำสปริงนิวแน่นอน
แฟนมวยทั่วประเทศเตรียมติดตามชมนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดศึกอัศวินดำ SpringNews ทุกวันอาทิตย์ สอง ชั่วโมงเต็มค่ะ ทาง SpringNews ที วี ดิจิทัลช่อง สิบเก้า Satellite ช่อง ยี่สิบเก้า และจาน พี เอส ไอ ช่อง ยี่สิบเก้า หรือช่อง สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เริ่ม ยี่สิบ กันยายนนี้แล้วค่ะ
สี่คู่นะฮะประกบมาให้เรียบร้อยวันนี้ผมก็ไปอยู่ในงานแถลงข่าวด้วย
ค่ะ